กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่ สู่คนพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านหนองบัวเงี้ยวเนาะเมืองอุทุมพรเฮานี่แหละแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอ่าพอดีบ่เตียงอ่า อ่าไปถามทางน้องไผว่าเรียบร้อยเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็สิมาหาน้องพิมพ์บัดนี้พอดีเพิ่นก็ไป อ่าข้ามมาแต่ไทยมาแต่มุกดาหารคือกันพี่น้องเอ้ย มาแต่อันน่ะกวดนั่นแหละเนาะก็มาถามเบิ่งเพิ่นนำกันว่าพยาธิโรคาของเพิ่นนี่ เป็นหยังพี่น้องเป็นหยังกันนี่สรุปหมอเพิ่นว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะและเบิดค่าใช้จ่ายเท่าใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่เราได้ข้ามไปกวดอยู่มุกดาหารประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> หัวเราก็โอ้ยเนาะ อืม โอ้ยังแปลงรถแปลงร่างทึกๆอยู่นี่เป็นอีช้างอันนี้
จักเท่
เพแล้ว ปา
ไปสิขายออกอยู่สามแสนเนาะ
โดยสามแสนกีบ
ขายให้เวียด
บ่ บ่เตียงสิซื้อเอาก็ได้แต่สามแสนพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแปลงและแปลงเดือนหนึ่งมีอยู่สองเถื่อสามเถื่อแปลง
อืม เอาไปเฮ็ดได้ไหนเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปชุกดินบ่ <laughs> โอ้จังพอแล้วซะนี่หัวเทียนมันมาอยู่จอมพี่ เนาะ
ยางหน้าก็บ่มีลูก
ฮะ รถยี่ห้อนี่มันหัวเทียนมันมาอยู่เทิงพี่นี่ จังพอแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้
ไว้หัวเทียนตาย
โดย ยางยางก็บ่มี ยางรุ่นใหม่บ่บ่ได้ใช้ลมบ่
ยันจะผ่าได้ใช่
โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
ฮะ ยัดยัด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยัดเสื้อผ้าใช่นี่ เฮ้ยสร้างว่าวแท้พี่น้องเอ้ย มาใส่อีกนี่ชุดมาใส่นี่พี่น้องเอ้ย
อย่างมีสองอัน
อ๋อบ่มีฮูวาน บ่มีคนบ่งเติมลมแม่นนี่พี่น้องเอ้ยยางรุ่นใหม่บ่มีลมเนาะ
ไปฮอตกิโลทับนะฮะ
อันนี้ ปา
ตำรวจจังบกฮอต
มันก็ สิบ่เต้นดองๆบ่นี่ฮะ
ก็มันทั้งเต้นทั้งแกงทั้ง
อืมพี่น้องเอ้ย พูดว่าลำบากลำบนอันนี้ ตายตายตายยางบ่มีลม เอาเสือขาดขาดไว้นี่นะยกอันยัดใส่เนาะ
เมื่อยแป้งแล้วแป้งอะไรก็คือเก่า
ปา
แนวซื้อรถมือสองเนาะ
โดยชื่อมาเท่าไหร่นี่ฮะ
ซื้อมาเก้าแสน
เก้าแสนพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย เออประมาณสองพันบาทใช่แต่ตะกี้ อืม มันก็ใส่ท่อแต่งนะท่อมันก็เท่าไรเชนเลยนี่ก็ได้
ท่อของน้อง
ถ่อเนาะ
อืมบ่
น้องชายบ่มีรถแต่มีท่อ
อื มบ่มีรถแต่มีท่อ มีแต่แนวแปลกๆนะคนบ้านดงเงี้ยวนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เพื่อได้รถ
เออ
ซื้อไว้เพื่อน้องได้รถเท่านั้น
เออ เออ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  บัดทางนี้มีรถแบบบ่มีท่อ
โดย
ก็เลยมาใช้กันเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อโธ่คักอีหลีนี่ อืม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 อ่าพี่น้องเอ้ย ป้าโทพี่ทางนี้สาวพิมพ์สบายดีเด้อ สบายดีบักล่ะ
สบายดี
อ่าอาบน้ำแล้วบัดนี้ฮะป้าโต อ่าพี่น้องเอ้ยใช้เอื้อยไปใช้ซ่า
ไปลิ้นค่ะ
เอื้อยไปลิ้น โอ
โดย้
ยเนาะ อ่า เป็นอะไรไปหาหมดหาหมออ่ะเดี๋ยวนะหนีบไม้เนี่ยเนาะเอาล่ะ เออ
เพิ่นว่าวันที่สิบเจ็ดเพิ่นให้ไปอีก
อ๋อ อ่าจะได้ไปไหมอีกกี่บ่นี่นะ
โดย
เออเออเออ
พอไปมันกันเพิ่นเฮาบ่ได้ตรวจเลือดมีแต่เพิ่นจัดยาให้
โอ
เพิ่นว่าต้องได้ปาดอิหยังเนื้อชิ้นบ่ชิ้นเนื้อออกก่อนเพิ่นว่า
้ ปาดอันเนื้อตัวที่ว่าจะอันนั้นเอาไปตรวจ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ช่างว่าแท้ อ๋อสรุปแล้วไปรอบนี้หันสองสามมื้อยังบ่ฮู้หยังเลย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
วันที่สิบเจ็ดเพิ่นให้ไปใหม่อีก
วันที่ยี่สิบเจ็ด
เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดเพิ่นสิได้ปาดออกมาตรวจเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็นโรคหยังกันแน่
อื ม
เพราะว่ามันมีหลายตุ่มแต่เก่าน้องบีบเบิ่งมีแต่ข้างนี้พอหมอเพิ่นไปบีบแล้วข้างนี้ก็มีคือกัน
อืมอืม อื
มีเบิดสองข้าง
ม บอกไปให้เงินนึงอนืดไปบัดนี้เนาะป้าโต้พี่น้องเอ้ย
โดย
ไปกับไผเนี่ยนะน้อง
น่ะ ไปกับแม่แล้วก็น้องแพรวาแน่
โอ้สามคนบ่
โดย
อ๋อ คือว่าเป็นจั่งใดก็คือว่าได้นอนฮอดสองมื้อสามมื้อ
รอผลกวด
โอ
มันหลายไปมื้อแรกน้องบ่ได้กวดไปกินข้าวแล้วเพิ่นบ่ให้กวด
้ อือๆๆๆๆ โอ้
แต่มื้อสองก็เพื่อสิได้กวดก็บ่ได้ง่ายถ้าเอาผลกวดอีกมันคนหลาย
อืม
เพิ่นให้ท่าก่อน
อืมสรุปแล้วก็เลยสามมื้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยป้าโต้ ค่าใช้จงใช้จ่ายได้ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วย
บ่เงินยืมนำแม่เฒ่าเพิ่น
เงินยืมนำแม่เฒ่า
โดยยืมนำเพิ่นไปสองพัน
โอ้
กับเงินกีบแน่เงินผัวน้องไปเฮ็ดงานแน่เก็บเมียน
ของ อืม พี่น้องเอ้ย อืมสรุปแล้วค่าใช้จ่ายเบิดเท่าใดบัดนี้เนาะไป
เบิดรวมทั้งค่ารถค่าร่างค่าอยู่ค่ากินก็เบิดสามพัน
สามพันบาท
โดย
โอ้ อือๆพี่น้องไปสองสามมื้อนี่เบิดสามพันก็ถือว่าบ่โต สุดๆแล้วเด้อประหยัดสุดเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้กินข้าวกินข้าวบ่แซ่บ
เออถ้าบ่เตียงนี่บ่ได้ดอก <laughs> ไปมื้อหนึ่งก็ยังเบิดเท่าใดพันแหละพี่น้องเอ้ยเออค่ากวดน่ะเบิดเท่าใดน้อง
ค่ากวดนั้นรวมขยอกขยาก็เบิดสองพัน
ป๊าค่าใช้จ่ายค่าเช่าห้องเบิดพันเดียวนึงซะนี่เนาะ
โดยออกกันกับน้องแน่
อืม
เพราะว่าเงินน้องเพิ่นมีอยู่แปดพันมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเพิ่นเด้เพิ่นก็
อืม
ก็เลยว่าบ่พอก็เอานำน้องต่อว่าก็เลยเงินสามพันก็ถือว่าเบิดเลย
อือๆๆๆ อืม พี่น้องเอ้ยก็เลยยืมนำนำน้องแหน่เนาะ
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วเด้อเอ่อยังบ่รู้ซ้ำบาดนี้
โดยเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบเจ็ด
อื ม กวดจวดหยังซะเพิ่นไปตอนนี้เพิ่นกวดหยังเนาะ
เพิ่นมีแต่แหย่ดังแหย่จนฮอดคอพี่
อุ้ยเว้าได้ก็
มันเป็นกล้องนี่เป็นกล้องเพิ่นช่องลงเลย
เออ
เพิ่นมีแต่จับเบิ่งไปรอบหน้าเพิ่นสิปาดเอามาอันนั้นมาเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
นี่เลือดเพิ่นก็บ่ได้กวดดอกมีแต่เพิ่นเอากล้องช่องลงเบิ่งซื่อๆ
เออ
ว่าข้างในมันมีหยังแน่มันน่าสิมาเกิดอยู่ในง่ามขาแน่
อืม
เพราะมันเป็นหลายปีแล้ว
อือๆๆเว้าง่ายมันมันเป็นโดนแล้วเนาะมันเรื้อรังแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นว่าคือป้าให้ใหญ่ปานนี้เพิ่นว่าเพิ่นตกใจเพิ่นเห็นในขี้แห่มันใหญ่แฮง
เออ
มันหลายตุ่ม
เพิ่น บ่จักกันนั่นแหละมันบ่มีเนาะเฮ็ดได้ใดพี่น้องเอ้ย
โดย ปกติเพิ่นว่าเคยเห็นก็มีแต่ตุ่มกับสองตุ่มแต่บ่หลายปานนี้อันนี้สิบกว่าตุ่มผู้สิบเอ็ด
เออ อื
สิบสองตุ่ม
ม อือๆๆ อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นตุ่มนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้เว้าบ่ว่าเป็นตุ่มหยัง
บ่เพิ่นท่าปาดออกมาเบิ่งก่อนวิจัยเบิ่งก่อนเพิ่นว่ามันสิเป็นหยังกัน้แน่
โอ อือๆๆพี่น้องเอ้ย
ต้องรอผลกวดเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม ปาดนี่ปาดส่วนใดน้องเพิ่นได้บอกอยู่บ่
เพิ่นว่า คำปาดบังขาบ่ได้ก็สิได้ปาดบังตุ่มบังคอ
อืม
เพิ่นว่าปาดอาชีพขา
ชิ้นขา
โดย
ปาดคอนี่ปาดอันทางนอกหรือบ่หรือทางใน
ปาดเอาทางใน
โอ้ โอ้ส่องกล้องลงไปพู้นแหล้วนี่เนาะ
สบายดีเพิ่นลูก
เออบ่ง่ายโอ้โดยอีหล่าโดยโดยสบายดีมาแต่ไสพากันมาแต่ไสน่ะ
มาแต่เฮียน
เฮือนย่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่เจ้าบ่อยู่เจ้าอยู่กับไผน่ะอีหล่า
อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อ โอ้ยเนาะ อืม
ยามมาไปลูก
อยู่กับพ่อสองคนสามคน พี่น้องเอ้ย
สามสี่เพิ่งพอ
สามสี่คนแล้วเนาะ อันบักหมอหล้าก็บ่ได้เอาไปเลยบ่
บ่มันยาก
โอ้
ยันติดโควิดแน่กับปานนี้
อือๆยังบ่เบิดบ่ซะ
<laughs> ย่านนั่นแหละอ้าอยู่กรุงเทพก็ยังติดโควิด
<laughs> เออเดี๋ยวนี้หั้นใด
หากสิเช้าโดย
เอ้า
แต่ว่าเขาฉีดวัคซีนเลยสิเช้าไว้เด็กน้อยแหละภูมิต้านทานบ่แห้งก็บ่ได้ฉีดยาอีกแน่ละย้าน
อืม
รอบหน้าถ้าว่าได้เงินเลยสิพาผู้นี้ว่าไปกวดเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บบนหัวใจเพิ่นน่ะ
อือๆๆๆ เพิ่นก็เจ็บคือกันอันนี้ก็ได้
โดย
โอ
ไปกวดอ้ยู่ลาวเพิ่นว่าเป็นหัวใจ
ย
อยากลองเบิ่งอยู่หมออยู่ไทยสิคือกันกับอยู่ลาวอยู่บ่นะ
อืม อืมๆๆพี่น้องเอ้ย <clears throat> โอ้ยเนาะมีแต่มีแต่แนวโฮมแท้เป็นกรรมพันธุ์มาจากแม่จักอีหล่าก็เนาะ
พ่อ
พ่อบ่
โดย
พ่อเลาเป็นหยังอะน่ะ
บ่ได้เป็นแต่พ่อของน้องนี่เป็น
อ๋อ เออๆๆๆเป็นนำเลือดนำยางเนาะ อื
โดย
มพี่น้องเอ้ย มันเลือดเลือดต่อกันมาพี่น้องเอ้ยคือบ่เตียงนี่ก็แม่ก็แม่เป็นโรคกระเพาะ อืมใหญ่มาก็บ่เตียงก็เป็นไปตามอีกพี่น้องเอ้ย อืม
แม่เฒ่าผู้เพิ่นอยู่ไทยเพิ่นเอาผัวคนไทยนั่นก็เป็นหัวใจคือกัน
อืมอืมๆๆ โอ้ยกำลังสิเป็นตาฮักตาแพงเป็นหัวใจอีกเดะมันเป็นจั่งใดมันมันเจ็บๆหรือเมื่อยๆบ่นะ
บอกเพิ่นดู
โดย
โดยโอ้ยเนาะ
ผู้เอื้อยปกติดีผู้เอื้อยบ่เป็นหยัง
อื
<laughs> ท้อแต่จ่อยซื่อๆอยู่ดีมีแฮงผู้เอื้อย
ม อือๆๆๆโดยก็ดีแล้วเฮ้ยมีผู้เป็นผู้บ่นั่นน่ะเป็นเบิดก็บ่ไหวแหล้วเนาะไผสิเบิ่งไผเออนี่ก็สองคนแล้วก็หนักแล้วหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
ของเราคือหลายเครื่องแท้
ฮะ
จังเจ้าคือหลายเครื่อง
คือหลายเครื่องโทรศัพท์นี้หลายแล้วล่ะว่าเอาไว้ถ่ายคลิปเฮ้ย
โดยแล้ววะ <laughs>
เออในรถก็ยังมีอีกนี่บ่ได้เบิดเท่านี้ <laughs> เพิ่นท้วงโทรศัพท์บ่เตียงพี่น้องเอ้ยคือมีหลายเครื่องแท้พุ่นเออ
เจ็บอยู่ตอดอยู่หมกๆอยู่นี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้ก็เจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
โดยไปหาหมอมาแฮ่งเจ็บ
เอ้า
ยายแม่นเพิ่นกินเอายานะเอายาให้แบบให้มันเจ็บเพิ่นจะรู้ว่าผลกวดมันเป็นแนวใด้
โอ
ยาก็โพจนเต็มถุง
อ้อๆๆ เบิ่งหาป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
กินเบิดไปแล้วสองแผง
ยาซังคือเม็ดใหญ่แท้เป็นตาย้านแท้ บ่
<laughs> อื่นจนบ่อยากลง
บ่ เบิ่งหั้นล่ะโอ้ย
น่ะนี่
ซังอันนี้ตาย้านแท้พี่น้องเอ้ยยาก็พู
เม็ด เม็ดจำนี่กับพวกไข่เนี่ยผม
เนาะโหดเกินอันนี้
ใน
ป๊า
มีแต่ปาด
ถุงนี่ก็มี
มันน่ะ
มีแต่ปาดกิน
เจ้ากล้ากินอยู่บ่นี่ล่ะ
<laughs>
ฮึ
ข้าวแห้งเด้
คาวบ่
โดย
มันเป็นเม็ดสีไปได้นี่เนาะ
เม็ดสีขาวคือยาปลาร้าแต่มันใหญ่ประมาณสองข้อมือนี่แหละ
ลูกกับเรา
ส่ำนี้
อื
ที่ข่าวบ้านเกี่ยวเข่าให้มาเถ่านะ
ก้อยนี่
มอืมๆๆ
เอามาไม่ทองติ๊บไปเด้อ
ยาเพียงนะเออยานี่เนาะ
ยานเดียวแล้ว
อันซำซำนี้หั้นบ่สองพัน
โดย
เอออาๆพี่น้องเอ้ย
ถ้ารู้ผลกวดน่าสิหลายกว่านี้
เออไปเอาข้าวอยู่ไสเด้บัด
เงินไม่เท่า
อ๋ออืออยู่เรือนบ่นึ่งข้าวบ่
บ่เข้าเบิด
ข้าวเบิดแล้ว
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้มีแต่แนว
<laughs>
เนาะธรรมชาติเอาอีหล่าเอาโอ้ยเนาะอืมๆ
ทุบแล้วแห้งช้ำ
อืม เนาะมีแต่แนวโฮมโลเท่าใดเพิ่นขายอยู่บ้าน
แม่เอาไปเอาอย่างกันเด้อเด้อ
โลละสิบห้าพัน
อืมข้าวกินก็บ่มีโรคก็เป็นบัดนี้บ่ได้จักได้พี่น้องเอ้ยโรคภัยก็ได้บ่จักว่าบ่มีก็เป็นใส่โลด
น่าสิเกี่ยวกับฉีดวัคซีนนี่แหละ
อืม
บ่ฉีดวัค
ภูมิต้านทานเราบ่ค่อยดีเนาะ
โดยฉีดวัคซีนปกติเขาต้องกวดร่างกายนี่เพิ่นบ่ได้กวดเพิ่นมีแต่ถามว่าเป็นพยาธิหยังบ่แหละบางคนก็บ่ได้เจ็บบ่ได้โชก็บ่ได้ไปกวดเบิ่ง
อื ม อื
มีแต่ตอบว่าบ่ได้เป็นก็
มๆๆอืม
เพิ่นก็ฉีดให้พอฉีดยาได้ประมาณสองสามเดือนก็เริ่มเป็นโลด
มะ เออแต่กี้ก็บ่ได้เป็นเนาะ
โดย
อืม
นั่งลงลูกนั่งลงอย่าปะ
มานั่งลงอีกแหละเอ้ยเนาะแต่ก่อนก็สิคำว่าสิเป็นก็เล็กๆน้อยๆนะบัดนี้เนาะมันแบบไปนี่น่ะมันแรง
โดย ที่แรกก็ว่าแต่ยุงกินแล้วก็มันตุ่มบ่ทันได้ใหญ่
อืม
เป็นละฟ้าละปีแล้วก็มันก็ใหญ่ขึ้นนำมือ
อืมๆ
เพราะว่าพยาธิมันก็แก่โตขึ้น
อืมๆมันเจ็บพร้อมพี่น้องเอ้ย
โดยในคอบ่ได้เจ็บเจ็บแต่ในขี้แห้
อา เออ บางคนก็เพิ่นบอกว่าให้ต้มใบมะฮอกมะฮุ่งกินนะพี่น้องเอ้ย
ใบมะฮุ่งกับน้องก็มื้อต้มกินแล้ว
เคยกินอยู่บ่น้องก็กินเนาะ
โดย
โอ
อากาศบางคนก็บอกว่า
้
เครือยะนางยะนางที่ย่อกินกับแกงหน่อไม้น่ะทั้งรากทั้งใบต้มกินเลยเพิ่นว่าก็คือเก่า
อืมๆๆๆ ก็ กินคือกัน
โดย
โอ้
ก็มีบาดเจ็บบาดบ่หักแต่ว่ามันสิเซามันก็บ่เซาว่าคือว่า
อื
มันแก่แฮงแหละ
ม
คือต้นอังกาบหนูน้องก็หามาต้มกินก็
โอ้แสดงว่าหลายอย่างนะสน้องกินพวกสมุนไพรเนาะ
โดยไผแนะนำตัวใดแล้วแม่นน้องกินเบิดนะ
อืมแต่ก็สุดแต่ว่ายังบ่เซา
เขาว่า โดย
เออ
กกพระอีหุ่มเพิ่นก็ว่าเอามากินน้องก็มาย่ำกินหมากมันในมันแต่ว่าขมแฮง
อื
อื่นจนบ่อยากได้พุ่นแหละ
ม อือๆๆๆ
คือว่าแล้วอดทนกินก็ยังคือเก่า
เพื่ออยากเซาในเราก็ได้เนาะ
โดย
<sighs> พี่น้องเอ้ย อืมสรุปแล้วรอบนี้น้องก็ไปชื่อตั้งไปตั้งจากเซาซื่อๆเนาะ
โดย
อา พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วน้องผู้เพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินก็เลยน้องว่าไปพร้อมกันบ่ว่าสิบ่มีแล้วก็เพิ่นก็สิ
อื ม
ให้ยืมเพิ่นว่าสิตื้มกันก็เลยว่ามีโอกาสแล้วก็เขาเอื้อยหยังจักเอื้อยหยัง
อือๆๆ
สาวปทุมพรนี่บ่นี่แหละเพิ่นืพาไปเพิ่นเอารถเพิ่นไปส่งก็เลยไปพร้อมกันบ่ได้เสียเงินค่ารถ
อ ม อือๆๆ
ค่ามาเพิ่นก็ไปรับเอา
อือๆๆ อืม โอ้อ้ายก็
ค่ามานี่ก็เขาอยากได้ พันห้าร้อย ฮอดดงมะแงวก็เลยน้องก็เลยบ่บ่มาท่ารถเพิ่นไปรับเอา
โอ้ พันห้าร้อยบาทพู้
โดย
<chuckles>
<laughs> น้องก็เลยว่ามันแพงเมื่อบ่ได้ว่าเฮาบ่ได้มาแต่กรุงเทพว่ะ
อ
ไปหาหมอว่าเพิ่นก็เออเจ้าพ่อเพิ่นว่าไปสามมื้อนึงจะเอาเงินในไสมาให้เจ้า
ื ม
พันห้าร้อย เพิ่นว่า
อืม โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่คันบ่มีคนไปส่งอันนี้ก็โทรบอกอ้ายก็ได้ดอกอ่าบ่บ่ยากดอกอ้ายแล่นไปส่งได้อยู่ส่ำสวรรค์นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ได้ก็พันห้าป๊า
พันห้า
ดโต อา
เพราะว่าน้องเคยเสียหัวให้แล้วฝั่งลาวนี่
โพดโพ
เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งมากับ นั่นกับน้องชาย
อืม
ลูกอามากับเพิ่นก็เอาแพงมานี่น้องเลยชุดนี้น้องก็เลยบ่เสียหัวให้
ลาวต้มลาว
โดย
<chuckles> อ้ายก็เคย
ผู้ ผู้แม่แล้วก็เลยว่า
<chuckles>
พันห้าแล้วว่าตายโลดแล้วว่า <laughs> สิได้ย่างเมื่อเลยแล้วว่า
<chuckles> โอ้ยแต่เก่าก็ขี่มาชิโน่นี่ก็คนละร้อยกว่าบาทร้อยร้อยบาท
โดย ถ้ามาส่งในชิโน่เพิ่นว่าพันหนึ่งถ้าดงมะแงวพันห้าเพิ่นว่า
มา อื ม อืมๆ
ว่าง่ายๆก็คือว่าเหมารถมาเลย
โพดโพ อืมเหมามาเลยน่ะเนาะบ่แม่นรถโดยสารประจำทาง
โดย
อืม
เลยเพิ่นว่าเมื่อบ่เขาบ่เมื่อละค่ำแล้วนอนนี่ได้ก็บอกว่านอนก็นอนบ่มีเงินเมื่อ
อื
ถ้าอ้ายเพิ่นมารับอยู่เพิ่นว่าบ่ได้เมื่อดอกมันนี่ค่ำแล้วก็อ้ายเพิ่นก็ไปรับเอาสามโมงแล้วก็พากันมา
ม อืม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 
ก็มาแต่เช้าพุ่นแหละถ้าอ้ายเพิ่นดำนา
อืมโตะมาก็แต่เช้า
โดย
โอ้ยแต่มันก็โทรไปบอกอ้ายก็แล่นไปเอาได้อยู่ดอกใกล้ๆนี่อ้าย
ก็จนบ่ได้พากันกินข้าวไปกินข้าวเปียกก็พอดี <laughs> อยากข้าวแห้งกินน้ำร้อนลวกมือจนแดงเลยแถวนี้
เอ้ยเนาะอืมๆๆทันได้กินข้าวข้าวน้ำเดี๋ยวนี้หั้นน่ะ
โดย
โพดโพเอาๆๆพี่น้องเอ้ยไปซะบ่เป็นหยังเดี๋ยวจั่งว่ากันเพราะน้องเพิ่นก็หากะอ่ามาใหม่หากะมาแต่อันน่ะโรงหมอก็สิให้เพิ่นพักเพิ่นผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยมีแต่อ้ายสิเอาเงินอ้ายเองนี่แหละให้ให้ไปซื้อข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าไปซื้อข้าวซื้อน้ำมากินก่อนซื้อกินหยังได้แหน่เพิ่นให้กิน
โดย ก็หมอเพิ่นก็บ่ได้บอกให้คลำนะ
โอ้ยันว่าคลำ
มีแต่คลำเองเพราะว่าเพิ่นยังบ่รู้ว่ามันเป็นโรคหยังหั้นนะ
มีแต่ว่าเราย้านได้คลำเองเนาะ
โดยรู้สึกว่าแบบกินหยังแล้วสังเกตว่ามันเจ็บหั้นนะ
มีอืม อืมๆๆมีแต่ว่ากินปูกินปลาไปก่อนนั่นแหละซะน้องเอ้ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดพู้นเราจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจักสิเบิดเท่าใดอันนั้นก็เนาะโอ้ย
มีแต่คลำเอง โดย น่าสิเบิดหลายอยู่ น้องย้านแต่เพิ่นว่าว่าปาดชิ้นขาได้ย้านแต่ตัวเดียวนี่แหละ
เอออา
แต่เพิ่นสิปาดหลายปาดน้อยส่ำใด
บ่ก็บ่บ่ดอกอันน่ะเพิ่นปาดน่ะคือเพิ่นปาดเอาแค่เนื้อน้อยๆหนึ่ง
เนาะ
ปาปาดเอาไปกวดซื่อๆอ่าบ่ต้องตกใจดอกตัวนั้นน่ะปาด
เสียว
มันบ่คือปาดชิ้นงัวชิ้นควาย <laughs> แค่เพิ่นแค่เอาพอได้ไปกวดซื่อๆนะพอได้แป๊ดเอาจับขี้แมงวันนี่แหละ <laughs> บ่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 พี่น้องเอ้ยไป
ว่าเรื่องปาดแล้วเสียวโลด <laughs> ย้านว่าเพิ่นปาดละลาย แม่ว่าชิ้นแฮ่งน้อยแฮ่งสิปาดละลายตายโลดเบิดโลด
โอ้ยเว้าบ่แม่นเว้าเรื่องปาดนี่คิดเห็นปาดชิ้นงัวชิ้นควาย <laughs> บ่เพิ่นแค่แต๊ดเอาหน่อยหนึ่งพอได้ไปกวดวิจัยเบิ่งซื่อๆดอกอ่าบ่ตกใจปานนั้นก็ได้อืมเอาอีหล่ามื้อนี้ดะบ่าวป๊าดโตสองสี่หกเจ็ดแปดอ้าว
เนาะมาลูก
ดะบ่าวเอาขนมมาให้มื้อนี้แปดห่อเก้าศพพี่น้องก็ปันกันเด้อ
แต่เมื่อก่อนก็ยังบ่ได้เบิดซ้ำยอมกิน
ปันกันโลดเด้อฮะ บ่ป๊ายอมกินพลึกแท้ข้อยย้านเจ้าบ่ได้กินเอาแบ่งไปกินเด้อ
บ่เวลาไปหั้นไปนี่แหละลูกให้แล้วพอได้ยั่ว
อืมๆๆๆอ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาอันนี้ก็อ้ายอันช่วยน้องก่อนเด้อน้องเด้อเอาไว้ไปซื้ออ่าข้าวมากินก่อนเดี๋ยวคันว่าอ้ายแวะมามื้อหน้าอ้ายสิสิซื้อมาฝากแต่นี่เอาไปซื้อกินก่อนแนวกินแนวอยากแหล้วข้าวน้ำก็ทันได้กินก็สิให้เพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาแต่ทางไกลมันก็เมื่อยเนาะเดินทางไกลพี่น้องเอ้ย
โดย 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 อะ
อ่าไปซั้นอ้ายกลับปะก่อนเด้อ
ขอบคุญขอบคุณอ้ายเตียงเด้อที่เอาเงินให้น้องก็ได้พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำก็ขออาอยู่ดีมีแรงไปเดินทางบ่ใดก็ให้ปลอดภัยเด้ออือให้ร่ำให้รวยสาธุ
โดย โดย อ่าอีหล่าอวยพรเป็นบ่
ขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงแล้ว
เออพันบ่
<laughs> อาย
เอาเอาขนมเมื่อได้ซะ
<laughs>
แน่
เป็น
ว่าบ่เป็น
เห็นบ่เตียงเลยเก็บอาการบ่อยู่
ว่ามันเป็นอะไรจิตใจเจ้าฮะ
<laughs> บ่เตียงหล่อแฮงเพิ่นว่า
เออเพิ่นเว้าหั่นใด
<laughs>
บ่จักโลอะไรซั่นนี่กะตายแล้วรอบ่
อันนี้ได้อวยพรเป็นยังวะ
โอ้ย
ฮะ
เป็น
มีแต่คนอาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จำบ่าวจิตบ่าวนั่นมาบัดบ่อายบ่เตียงมาบัดอาย
เออสิบ่บ่จิตบ่ต้ามาบ่ได้อายแล้วบ่
โอ้ย
อืมอายข้อยช่างข่อยแฮงมาก่อนบ่จิตบ่ต้าอีกอืม
บ่หล่อชำบ่เตียงเพิ่นว่า
มาก็แต่เจ้ายังน้อยๆพุ่นก็แต่เจ้ายังปุ้ยผู้เล่นดินน้ำขี้ตมอยู่ ฮ่าว่าได้จำได้แล้วนี่
มาแต่อายุสี่ปีนี่ก็หกปีแล้วหกปีปลายแล้ว
มาก็แต่ปูนเจ้าอยู่เฮือนหลังหญ้าผู้หลังผู้โอ้ยยังสิอายข่อยอยู่บ่ลืมกันอยู่บ่ ไปซั่นละบ่าวกลับก่อนเด้อยามค่ำมันมืดแล้วไปหาซื้อแนวกินแนวยาก
ไปดีเด้อ เออ
มาสู่กันกินซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาเอาไม้มาให้อ้ายหน่อยเนาะอึ๊บโอ้ยไปกลับก่อนเด้อบ๊ายบายด้วยล่ะบ๊ายบายเออปั่นกันกินเด้อขนมเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้กะกระมุกขมุมอยู่สิขายดีบ่รถนี่
ขาย
<laughs> เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ขายสามแสน
สามแสนหกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเอา
อาก็ไปเปลี่ยนดีมากว่า
เออประมูลเอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากซื้อหกร้อยบาทนี่เลย <laughs> แต่มันติดบ่ได้แม่นบ่
คิดบ่ได้
ติดบ่ <laughs> ชื่อไปนั่นไหนเด้ใช่พี่น้องเอ้ยชื่อไปซุกบ่บัดนี้เนาะเออเอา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 
บ่ได้ไปหาหน่อไม้ในรถเพเลย
อืมแต่ว่าแปลงนี่คิดว่าสิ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 ได้บ่นี่
ได้
ได้พร้อม
แม่ก็ประมาณได้เดือนหนึ่งกับเพคือเก่า
แปลงก็บ่ได้บ่โดนแปลงบ่โดนมันก็เพอีก
โอ
ว่าง่ายๆกับมันเบิดเลยนะแบบคนทุกคนกับลืมความใจเลย
้ กำคนก็ใช้โอคีเลยนะเนาะแบบบ่ไหวแล้วเนี่ยสิพร้อมสิไปแล้วอย่างเงี้ยพี่น้อง
แปลงนะเขาเบิด
จักมันอันนั้นแหละ
หาแสนมากกับขี่ได้เดือนหนึ่งกับเพอีก
อื ม เฮ็ดได้ไดพี่น้องเอ้ยเครื่องมันก็ผุพังอืมไปชนะกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
จักนั้นหมุนไปเลย โดยโดยโดยสบายดี
โดยโดยพี่น้องเอ้ยถ้าแปลงได้ก่อน <laughs> แต่สิให้ดอกห้าแสน <laughs> ถ้าแปลงได้นี่ให้ดอกห้าแสนนี่พี่น้องเอ้ย
จังหวะเด้อมันสิคืนให้เอาหรือบ่
โอ้ยเนาะอ่าสามแสนกีบเราว่าจะขายนี่หกร้อยบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่ะประมูลเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่ได้สิซื้อกะมาเกขึ้นเด้อไปจะได้เจ็ดเจ็ดร้อยแปดร้อยกะ
ขายช่องปัญหาแต่ความบ่ทันได้เพมันเพ
เออตอนท่านได้เพเด้อเพิ่นเจ้าขายสองพันห้า
โดย
มันติดบ่ได้แต่ลดมาหกร้อยบาทนี่
โดย
<laughs> ลดไว้บ่ขาด เอาเอาฉันพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่งไปกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยอืมไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เดินทางอ่ากลับก่อนบัดนี้เนาะก็ได้แวะมาหาทางอ่าน้องพิมพ์เพิ่นก็ยังยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปอีกวันที่ยี่สิบเจ็ดเพิ่นสิอันน่ะตัดชิ้นเนื้อเอาไปตรวจเอาไปวิจัยเบิ่งว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ฮู้ที่สิ่งที่แน่ชัดเจนพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือเราผู้เล็กผู้น้อยก็ยินดีพี่น้องเอ้ยใจบาปเราอยู่น้องเพิ่นก็บ่เตียงมาปลูกเฮือนปลูกซานให้เรานี่แหละเฮือนอ่าเรานี่ก็พี่น้องเอ้ยระดับเพิ่นช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพิ่นเนาะแล้วก็บ่มีหยังอีตนเราอยู่พี่น้องเอ้ยยังเป็นโรคเป็นภัยอีกอู้เนาะชีวิตคนเฮาก็ได้ไปบ่เตียงขอตัวกลับก่อนบัดนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย